สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thonbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ รู้จักใบตอง โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2รายวิชาการงานอาชีพ ง14101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานประดิษฐ์ เรื่องรู้จักใบตอง มาตรฐานการเรียนรู้ ง 1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัด ง 1.1 ป 4/1 อธิบายเหตุผลในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 ยกตัวอย่างงานประดิษฐ์จากใบตองลงในแผนภาพ ข้อ 2 วาดภาพและระบายสีงานประดิษฐ์จากใบตอง ข้อ 3 เห็นประโยชน์ของใบตอง สาระสำคัญ ใบตองเป็นวัสดุธรรมชาติที่นำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ ได้มากมาย โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นักเรียนมาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะนักเรียน เป็นภาพอะไรคะ สิ่งของในภาพคืออะไรคะนักเรียน สวยไหมคะเนี่ย สวยมากเลยนะคะ ก็คือกระทงลอยนะคะ สิ่งของในภาพทำจากวัสดุอะไรคะนักเรียน ทำจากใบตองนะคะ นักเรียนเคยเห็นสิ่งใดอีกบ้างที่ทำจากวัสดุชนิดเดียวกับสิ่งของในภาพ คืออะไรคะ ก็คือใบตองเอามาทำอะไรได้อีกคะ เอามาทำกระทงใส่ขนม ทำบายศรีใช่ไหมคะ ใบตองนะคะ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของต้นกล้วยที่หาได้ง่ายในทุกท้องถิ่นนะคะ ประโยชน์ของใบตอง เช่น ใช้ห่อขนม นำมาประดิษฐ์เป็นภาชนะเพื่อใช้ใส่อาหารคาวหวาน ทำกระทงใส่ดอกไม้สด ในอดีตคนไทยรู้จักนำใบตองมาใช้ในชีวิตประจำวัน จนพัฒนามาเป็นงานศิลปะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติ สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เช่น กระทงใส่อาหาร บายศรี กระทง ถาดรองอาหาร มาดูภาพที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวอย่างงานประดิษฐ์จากใบตองและประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะมีอะไรบ้าง งานประดิษฐ์จากใบตองนะคะภาพแรกเลยก็คืออะไรคะนักเรียน ก็คือกระทงนะคะกระทงลอยนั่นเองนะคะ อันนี้เขาใช้ดอกกล้วยไม้มาประดับตกแต่งด้วยนะคะใช้ในงานประเพณีลอยกระทงก็คือนำใบตองนะคะมาทำกระทงเพื่อ ใช้ลอยในประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ ต่อไปภาพที่2นะคะภาพที่2คืออะไรคะนักเรียน ภาพที่2คือบายศรีนะคะ บายศรีนะคะจะใช้ในงานพิธีต่างๆนะคะเช่นไหว้ครู หรือจะทำเกี่ยวกับ ไหว้ศาล พระภูมิเจ้าที่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปภาพที่3นะคะ คืออะไรคะนักเรียน กรวยใส่ดอกไม้นะคะใช้ประดับตกแต่งบ้านหรือ จะนำมาใช้ใน งานพิธีเช่นพิธีไหว้ครูนะคะก็คือทำกรวยใส่ดอกไม้ก็คือมีดอกไม้เพื่อเอามาไหว้คุณครูนะคะ ต่อไปภาพที่4นะคะ กระทงสี่มุมนะคะก็คือใช้ใบตองมาทำนะคะ ใช้ใส่อาหารให้สวยงามนะคะเน้นเอกลักษณ์ไทยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ กระทงสี่มุมส่วนใหญ่แล้วจะ เอามาบรรจุอาหารอะไรคะนักเรียน เช่นอะไรบ้างลูก เช่นห่อหมกใช่ไหมคะ ขนมต่างๆนะคะขนมตะโก้ขนมอะไรคะ ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรอีกมีอะไรคะ คิดไว้นะคะต่อไปถาดรองอาหารนะคะถาดรองอาหาร ก็คือนำใบตองนะคะมา ตัดประดับตกแต่งนะคะเพื่อสำหรับรองอาหารเช่นรองอะไรบ้าง ขนมไทยนะคะเช่นเม็ดขนุนทองหยอดอะไรประมาณนี้นะคะอาหารคาวก็วางได้นะคะนักเรียน ใช้ใส่อาหารให้สวยงามนะคะเน้นเอกลักษณ์ไทยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าใบตองเป็น ใบไม้ที่ เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวเราและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องประดับนะคะ นำใบตองแห้งนะคะมาประดิษฐ์เป็น เครื่องประดับชนิดต่างๆนะคะอาจจะเป็นต่างหูนะคะ ปิ่นปักผมหรือสร้อยคอนะคะก็สามารถทำได้ใช้ประดับตกแต่งร่างกายนะคะ งานประดิษฐ์จากใบตองเป็นผลงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ นักเรียน ครูมีคำถามจะถามนักเรียนนะคะสมัยครูเป็นเด็กนะคะก็จะใช้คำถาม เกี่ยวกับต้นไม้นะคะเพื่อมาทายเพื่อความสนุกสนานนะคะ วันนี้ครูมีคำถามจะมาถามนักเรียนนะคะอะไรเอ่ยต้นเท่าขาใบวาเดียว นักเรียนสังเกตภาพนี้ ลำต้นเป็นยังไงคะเท่าขาไหมคะนักเรียน ลำต้นเท่าขาใบวาเดียวก็คือลักษณะของใบจะมีความยาวประมาณ1วานะคะ ต้นเท่าขาใบวาเดียวคำตอบก็คืออะไรคะนักเรียนต้นกล้วยนั่นเองนะคะ งานประดิษฐ์จากใบตองนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้นะคะครูมีภาระงาน1ชิ้นงานนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องเขียนชื่อใบงานนะคะ เรื่องรู้จักใบตองวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่สำคัญเลยก็คือชื่อชั้นเลขที่ต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะ มาดูคำชี้แจงนะคะครูให้ทำอะไรให้นักเรียนวาดภาพงานประดิษฐ์จากใบตองมา1ชนิดพร้อมระบายสี นักเรียนก็เขียนชื่อ เช่นนักเรียนจะวาดบายสีนักเรียนก็ต้องเขียนว่าบายสีนักเรียนก็วาดบายสีให้สวยงามนะคะพร้อมระบายสีทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ ทำให้สวยๆนะลูก ทำเสร็จแล้วส่งมาให้ตรวจด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ